ฮัลโหล มาต่อกันที่ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ Anne lost the way to the hospital. She needs some help. Anne ไม่ทราบทางไปโรงพยาบาลนะคะ เธอต้องการความช่วยเหลือ Anne บอกว่า Excuse me ขอโทษนะคะ จุดจุดจุด the hospital ไปโรงพยาบาลค่ะ B บอก sure แน่นอนจ้า Walk straight and turn left เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ A บอก Anne บอก Thank you for your kindness ขอบคุณนะคะ คุณน่ารักมากเลยสำหรับความมีน้ำใจของคุณนะคะ อ่าในช่องว่างนะคะ แอนควรจะพูดว่าอะไรนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ Can I pick you up too? ฉันพาคุณไปได้ไหมนะคะ ข้อ สอง ค่ะ Does this bus take us to? รถบัสคันนี้พาเราไปได้ไหม ข้อ สาม Could you tell me how to get to? ช่วยบอกทางไปหน่อยได้ไหมคะ หรือข้อ สี่ ค่ะ Do you know when the bus stop at? รถบัสคันต่อไปจะมากี่โมงคะอ่าคุณจะตอบข้อไหนคะ ถามทางเนาะ ก็ต้องถามว่า Could you tell me how to get to ค่ะ At a bakery shop นะคะ ที่ร้านขายขนมค่ะ Buyer แปลว่าคนซื้อนะคะ Seller แปลว่าคนขายนะคะ คนซื้อบอกว่าอะไรไม่รู้นะคะ คนขายบอกว่า fifteenบาท สิบห้า บาทจ้า คนซื้อถามว่า Please give me two peach ขอฉันสองชิ้นจ้า คนขายก็เลยบอกว่า Here you are นี่จ้า That's thirtyบาท ทั้งหมด สามสิบ บาทจ้านะคะ ประโยคที่คนซื้อถามที่เว้นว่างไว้นะคะ เขาถามว่าอย่างไรนะคะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ How much is a piece of cake? เค้กราคาชิ้นละเท่าไหร่คะ ข้อ สอง How many cakes do you have? คุณมีเค้กจำนวนเท่าไหร่คะ ข้อ สาม How many peach would you like? คุณต้องการเค้กกี่ชิ้นคะ และข้อ สี่ ค่ะ How much are two pieces of cake? เค้กสองชิ้นราคาเท่าไหร่คะในเมื่อคนขายเขาตอบว่า สิบห้า บาท แล้วพอซื้อ สอง ชิ้น สามสิบ บาท คำถามก็น่าจะเป็น How much is a piece of cake? เค้กราคาชิ้นละเท่าไหร่จ้า ข้อ ยี่สิบสาม นะคะ Read the following sentences อ่านข้อความต่อไปนี้นะคะ Press the number กดหมายเลขโทรศัพท์ Wait for someone to answer รอใครสักคนรับสาย Start to talk แล้วก็เริ่มบทสนทนานะคะ โจทย์ถามว่า What are these sentences for? ประโยคเหล่านี้นะคะเพื่ออะไรหรือเกี่ยวกับอะไรค่ะ กดหมายเลขโทรศัพท์ รอคนรับสายแล้วก็เริ่มพูดนะคะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ Taking a bus ขึ้นรถบัส ข้อ สอง Getting in line การเข้าแถว ข้อ สาม Buying a ticket การซื้อตั๋ว หรือข้อสุดท้าย Speak on phone การคุยโทรศัพท์นะคะ มีกดหมายเลขโทรศัพท์เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ speak on phone ข้อ สี่ ค่ะ ข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ Put these sentences in the right order. เรียงลำดับประโยคนี้ให้ถูกต้องนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ how to make a ham sandwich การทำแฮมแซนด์วิชนะคะ หรือแซนด์วิชแฮมนะ A first get two slices of bread อันดับแรกนะคะนำขนมปังมา สอง ชิ้น Next ต่อไปนะคะจาก spread a little butter on the bread ทาเนยเล็กน้อยบนขนมปังค่ะ C นะคะ สุดท้ายขั้นตอนสุดท้าย put another piece of bread on the top วางขนมปังอีกชิ้นด้านบนนะคะ และข้อ D ค่ะ after that หลังจากนั้น put some ham ใส่แฮมนะคะ lettuce ผักกาดหอม และ and cheese on the bread และชีสบนขนมปังค่ะ ถ้าเรียงลำดับให้ถูกต้องอันดับแรกก็คือนี่นะคะ เห็นคำว่า first เลยนะคะ first อันดับแรกมา A นะคะ มีข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ที่ขึ้นต้นด้วย A นะคะอ่ะ มีข้อ หนึ่ง นะคะ ขึ้นต้นด้วย A ค่ะ เพราะฉะนั้นข้ออันดับแรกของการจัดลำดับแบบนี้นะคะ ก็ต้องขึ้นต้นด้วย first นะคะอ่ะลองดูค่ะ first นะคะนำขนมปังมา สอง ชิ้นค่ะอ่ะข้อ B ค่ะ จากนั้นทานมเล็กน้อยใช่แล้ว D หลังจากนั้นใส่แฮมแล้วสุดท้ายก็เอาขนมปังอีกชิ้นวางบนขนมปังนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยจ้า ตอบข้อ หนึ่ง ค่ะ A B D แล้วก็ C ค่ะ ข้อ ยี่สิบห้า จ้า What are you going to do on Halloween day? วันฮาโลวีนคุณจะทำอะไรกันนะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ Offer food to the monks แปลว่าทำบุญตักบาตรนะคะ ข้อ สอง ค่ะ Wear masks and dress like ghosts ใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็แต่งตัวให้เหมือนผีนะคะ ข้อ สาม ค่ะ Decorate the tree and give presents ตกแต่งต้นไม้แล้วก็ให้ของขวัญนะคะ เทศกาลอันนี้เราจะทำในเทศกาลอะไรคะ คริสต์มาสนะคะ ข้อ สี่ ค่ะ Give some flower and card to mother ให้ดอกไม้แล้วก็การ์ดคุณแม่ อันนี้ทำในวันแม่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่เราจะทำในวันฮาโลวีนก็คือ wear masks and dress like ghost นะคะ ข้อ สอง จ้า ข้อ ยี่สิบหก จ้า What do you say to your friends on twenty-five December? นะคะ คุณจะพูดอะไรกับเพื่อนในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมก็คือวันคริสต์มาสนะคะ เราจะพูดอะไรดี ข้อ หนึ่ง ค่ะ Trick or treat เป็นคำพูดที่เด็กๆ เขาจะเข้าไปขอขนมในวันฮาโลวีนนะคะ ข้อ สอง Get well soon หายเร็วๆนะ ข้อ สาม Merry Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้า และข้อ สี่ Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่จ้า วันคริสต์มาสก็ต้อง Merry Christmas ค่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด นะคะอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วก็ตอบคำถามข้อ ยี่สิบเจ็ด กับข้อ ยี่สิบแปด นะคะ One day ปลื้มจิต was walking home from school วันหนึ่งนะคะปลื้มจิตเดินจากโรงเรียนกลับบ้าน On the footpath she found a thing บนฟุตบาทเธอพบสิ่งของหนึ่งอย่าง She looked inside and saw that it was full of money เธอมองเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็เห็นเงินเต็มไปหมดเลย She took it home to show her mother เธอเอาอันนั้นกลับบ้านด้วยแล้วก็เอาไปให้แม่ดูนะคะ Then they went to the police station. จากนั้นนะคะ พวกเขาก็ไปที่สถานีตำรวจ to look for the owner of the money เพื่อหาเจ้าของเงินนะคะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด เขาถามว่า What is the thing สิ่งนั้นอะที่สมจิต เอ้ย ที่ปลื้มจิตเอากลับบ้านนะคะ คืออะไรนะคะ ข้อ หนึ่ง a book หนังสือ ข้อ สอง a purse กระเป๋าตังค์ หรืออีกคำหนึ่งที่ฝรั่งเขาใช้เรียกกระเป๋าตังค์นะคะ ก็จะเรียกว่า wallet นะคะ ข้อ สี่ ค่ะ a banknote สมุดบัญชีธนาคาร เอ้ย ข้อ สาม ค่ะ banknote สมุดบัญชีธนาคาร และข้อ สี่ ค่ะ a smartphone ก็โทรศัพท์มือถือนะคะ อะไรคะที่ใส่เงินได้เต็มไปหมดเลย อ่า purse นะคะ กระเป๋าตังค์จ้า อ่า จากเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ข้อ ยี่สิบแปด เขาถามว่า what kind of girl is ปลื้มจิตนะคะ What kind of girl is ปลื้มจิต ปลื้มจิตเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงนิสัยอย่างไรนะคะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ kind ใจดีมีเมตตา ข้อ สอง polite สุภาพ ข้อ สาม honest ซื่อสัตย์ และข้อ สี่ friendly เป็นมิตรนะคะ อ่า ดูจากสถานการณ์แล้วนะคะ ปลื้มจิตเห็นตังค์แล้วก็เอาไปที่สถานีตำรวจ แล้วก็เอาไปให้เจ้าของเงิน เพราะฉะนั้นนะคะ ปลื้มจิตเป็นคนที่ honest ค่ะ ซื่อสัตย์มากเลย ข้อ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเรื่องของ diagram ก็คือชาร์ตนะคะ In twenty twelve นะคะ ในปี สองพันสิบสอง นะคะ Wanna got sixty points in English นะคะ วันนาได้คะแนนวิชาภาษาอังกฤษ หกสิบ คะแนน In in twenty thirteen she got ten more points นะคะ และในปี สองพันสิบสาม เธอได้เพิ่มอีก สิบ คะแนนนะคะ เขาถามว่า which diagram is correct นะคะ แผนภาพในข้อใดถูกต้องอ่ะดูที่แผนภาพจ้ะ ดูเลยนะคะ อันดับแรกคือปี สองพันสิบสอง ต้องได้ หกสิบ คะแนน อ่ะ ข้อ หนึ่ง ใช่ ข้อ สอง ไม่ใช่ตัดทิ้งนะคะ ข้อ สาม ใช่ เก็บไว้อยู่ แล้วก็ข้อ สี่ ไม่ใช่ตัดทิ้ง อ่ะ เหลือช้อยที่ข้อ สอง และข้อ สาม ค่ะ มาดูต่อไปนะคะ ในปี สองพันสิบสาม หรือข้อ หนึ่ง กับข้อ สาม นะคะ ในปี สองพันสิบสาม นะคะ ได้อีก สิบ คะแนนก็เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นตอบข้อ หนึ่ง นะคะ เพราะว่าข้อ สาม ได้แค่ สิบ คะแนนลดลงคำว่า more นะคะ แปลว่ามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ หนึ่ง จ้า อ่า มาถึงข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ เขาบอกว่า look at the table ดูที่ตารางนะคะ มี zoo สวนสัตว์ต่างๆ นะคะ visitor in April นะคะ ผู้จำนวนผู้เข้าชมในเดือนเมษายนค่ะ อ่ะ ดูที่โจทย์เลยนะคะ Which sentence is correct ประโยคใดถูกต้องค่ะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ Dusit Zoo is the most popular zoo นะคะ most แปลว่าที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็แปลว่านะคะ สวนสัตว์ดุสิตได้รับความนิยมมากที่สุด ใช่หรือไม่คะ อ่าใช่เนาะมีตั้งสองแสนกว่าคนเนี่ยอ่ะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งติ๊กไว้ก่อนว่ามีอาจจะถูกนะคะ ข้อ สอง ค่ะ นครราชสีมา Zoo is the least popular zoo นะคะ least แปลว่าน้อยที่สุดนะคะราชนครราชสีมาได้รับความนิยมน้อยที่สุดนะคะอ๋อหนึ่งแสนยังไม่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นข้อ สอง ไม่ใช่นะคะ ข้อ สาม ค่ะเชียงใหม่ Zoo is less popular than สงขลา Zoo นะคะสวนสัตว์เชียงใหม่ได้รับความนิยมน้อยกว่าสวนสัตว์สงขลาอ่าดูเชียงใหม่ช่วงใหม่เชียงใหม่ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นนะคะ สงขลาได้แค่ สี่หมื่น เองนะคะ เพราะฉะนั้นเชียงใหม่ได้รับความนิยมมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อ สาม ผิดค่ะ มาดูข้อ สี่ นะคะ เขาเขียว Open Zoo is more popular than Dusit Zoo นะคะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้รับความนิยมมากกว่าสวนสัตว์ดุสิต สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีแค่แสนเดียวนะคะ สวนสัตว์ดุสิตสองแสน เพราะฉะนั้นข้อความที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ หนึ่ง ค่ะ สวนสัตว์ดุสิตได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ มีผู้เข้าชมทั้งหมด สองแสน กว่าคนนะ โอเคค่ะ จบไปอีกแล้วนะคะ เป็นข้อที่ สามสิบ แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระโดดกระดิ่งกิ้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 งให้ครูด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย